รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เสร็จแล้วเหรอคะ ขอบคุณค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเรามาเปิดรายการ ONIE ME DEE กันที่ริมแม่น้ำท่าจีนอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ และนี่นะคะก็มีการนวดแผนไทยริมน้ำด้วย โอ้โห บรรยากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ สบายมากๆเลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาพูดคุยถึงเรื่องการนวดนะคะ จะมาบอกว่าเมื่อกี้ตอนพานวดเนี่ยเขามีการใช้น้ำมันไพลสดในการนวดด้วย รู้สึกดีมากๆจริงๆค่ะ แล้วนี่นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ เพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยได้รับตราสัญลักษณ์ ONIE ด้วยนั่นเอง จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปคุยกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับครูไพรัตน์รอดสดใสค่ะ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาด้านการนวดแผนไทยและสมุนไพรจากกศนตำบลบางยางอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณครูอารยาจินดารัตน์ค่ะ ซึ่งเป็นคุณครูกศนตำบลบางยางนั่นเอง สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของน้ำมันไพลสด
ครับ
ซึ่งเมื่อกี้นะคะพอได้ลองนวดไปแล้วโอ้โหรู้สึกดีมากๆเลยสบายมากๆเลยค่ะทำไมที่นี่ถึงได้ทำน้ำมันไพลสดล่ะคะ
ดีครับ เอ่อเนื่องเอ่อขอย้อนหลังไปสักนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเมื่อเมื่อก่อนนี้เคยให้บริการเกี่ยวเรื่องการนวดนะครับและเนื่องจากว่า
อื ม
เราเราไม่ได้ใช้น้ำมันไพลเราใช้พวกยาหม่องครีมต่างๆเวลาไปทาให้บริการกับลูกค้าแล้วเกิดเป็นเม็ดผดผื่นคันขึ้นมา
อ๋อ เดี๋ยวหนูขอถามย้อนกลับไปก่อนทำไมก่อนหน้านี้ที่นี่ถึงสนใจเรื่องการนวดกัน
เอ่อเนื่องจากว่ามีประชาชนที่เจ็บป่วยนะครับเจ็บป่วยและปวดเมื่อยทำงานทำสวนทำผลกล้วยไม้อะไรต่างๆพวกนี้เขาก็รู้สึกปวดเมื่อยไม่รู้จะไปหาหมอที่ไหนไปโรงพยาบาลทีก็ลำบากเกี่ยวกับเรื่องการขึ้นรถขึ้นราต่างๆเขาก็เลยพอดีมีคนที่เขาอยากจะนวดก็เลยพอดีรู้จักกับอาจารย์ท่านอรยานะครับแล้วก็ท่านก็เลยได้ลงไปที่ในหมู่บ้าน
อ๋อ อืม ค่ะ อา ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ได้พูดคุยกันแล้วก็ก็ได้มาติดต่อผมมาให้มาสอนที่ที่นี่ครับ
อืมแสดงว่าก่อนหน้านี้คือเราเคยมีเปิดหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องการนวดแผนไทยมาก่อน
ต้องครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเอ่อได้รับความสนใจเยอะเลยไหมคะ
ตอนตอนที่แรกหมอต้องคัดคนออกนะฮะ
โอ้โฮ
สี่สิบกว่าคนนะครับทีนี้ปรากฏว่าคือจริงๆแล้วตามนโยบายของกศนบอกยี่สิบคน
โอ้เยอะมาก ค่ะ
เพราะว่าวิทยากรคนเดียวเนี่ยสอนเกินจากยี่สิบคนแล้วมัน
อ
ประสิทธิผลืมันน้อยครับ
ม แสดงว่าคนในพื้นที่ของเราก็สนใจเรื่องการนวดแผนไทยอยู่แล้วคราวนี้เมื่อกี้คุณครูไพรัตน์บอกว่าเจอปัญหาใช่ไหมคะ?
ถูกต้องครับ เจอปัญหาครับปัญหาที่ว่าเวลาเวลาเอายาหม่องหรือครีมทาให้เขาแล้วเกิดเป็นมดเม็ดผดผื่นคันตามร่างกายพอนวดไปแล้วอย่างวันนี้วันหรือสองวันเขากลับมาหาเราว่านี่ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะไรต่างๆเพราะว่า
อ๋อ อ้อเพราะอะไรอะคะคุณครู?
ยาหม่องเนี่ยมันมีตัวร้อนร้อนก็คือน้ำมันระกำที่มันเขาใส่ไปในยาหม่องเนี่ยมันร้อนจัดร้อนจัดแล้วผิวหนังรับไม่ไหวก็ทำให้เกิดเป็น
อ๋อ อืม บางคนแพ
ใช่ครับผมก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะเราจะทำไงดีพอดีเจอเอ่อผู้เฒ่าอายุแปดสิบ
้ อ๋อ
แปดสิบสองนะครับ
ค่ะ
แปดสิบสองแต่บอกว่าไอ้หนุ่มมึงเป็นหมอนวดหรือเปล่า
อ้อ
บอกเป็นครับบอกเฮ้ยที่บ้านกูมีไพลมีขมิ้นเว้ย
อ้อ
มึงลองทำยังไงได้มั่งผมก็ปิ๊งไอเดียเลยว่าเอ้ยเราจะทำยังไงดี
อ๋อ อืม ก็คือเหมือนไปเจอเป็น เอ่อ ผู้เฒ่าผู้แก่คนหนึ่ง
ใช่ครับ
เหมือนมาจุดประกาย
ใช่ฮะ
อ้าว แล้วอย่างงี้คุณครูไพรัตน์เองมี มีแบบว่า อ่า เรียกว่าเป็นภูมิปัญญาเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรอะไรแบบนี้อยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วพอรู้ว่าเนี่ยมีไพลกับมีขมิ้น
ครับ
เหรอคะ แล้วเอามาทำยังไงต่ออะคะ?
ก็ค้นคว้าทำตาม YouTube บ้างหรืออะไรบ้างก็
นี่
มองไปที่คุยไปไปปรึกษากับอาจารย์อรยาว่าเอ๊ะอาจารย์ผมมีงี้อาจารย์อรยาก็บอกแหมถ้าถ้ามาปรึกษาอย่างนี้ก็ต้องช่วยกัน
อาก็ไปปรึกษาคุณครูอีกค่ะ อา
ช่วยกัน
ค่ะตอนนั้นที่คุณครูไพรัตน์ไปปรึกษา
ค้นคว้า
แล้วคุณครูมีความเห็นว่ายังไงบ้างคะ?
คือตอนแรกเนี่ยก่อนที่ตอนที่อาจารย์ไพรัตน์มามามาปรึกษาเนี่ยค่ะก็ก็ต้องทำการสำรวจสถานที่ของเราก่อนถูกไหมคะซึ่งพื้นที่ของบางยางเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพื้นที่สีเขียวก็คือพื้นที่เกษตรนั่นเอง
อืม ค่ะ
เราก็จะต้องลงไปสำรวจว่าในพื้นที่เกษตรของเรานั้นมีมีมีวัตถุดิบที่เขาต้องการไหมเพราะว่ากศนเนี่ยจะเน้นชุมชนเป็นหลัก
อ๋อ ค่ะ
เน้นชุมชนเป็นหลักว่าเพราะฉะนั้นสินค้าที่ที่จะมาเนี่ยก็ต้องเป็นสินค้าที่มาจากชุมชนเป็นหลักก่อน
อ้อ
พออาจารย์ไพรัตน์มาเสนออย่างนี้เราก็เลยเข้าพื้นที่ในชุมชนว่า
ค่ะ
ในชุมชนนั้นมีอะไรบ้างทีนี้ในชุมชนเนี่ยพื้นที่สีเขียวก็บอกไปแล้วตั้งแต่แรกว่าพื้นที่เกษตรก็มีการปลูกไผ่แต่ทีนี้การปลูกไผ่ของเขาเนี่ยมันเป็นการแค่ปลูกไผ่แค่ในครัวเรือน
อื
ยังยังไม่ได้ทำเป็นแบบการค้าเขาก็จะมีของเขา
ม ค่ะ บ้านละนิดบ้านละหน่อย
อยู่ ใช่ค่ะก็เลยบ้านละนิดละหน่อยก็ก็ก็ไปไปสืบค้นว่าบ้านไหนหมู่ไหนมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ก็จะได้ไพรตัวนี้มา
ก็มารวบรวมอีกทีหนึ่งอืม
ก็เอามารวบรวมกันแล้วก็แล้วทีนี้ไผ่เนี่ยที่เราต้องการก็คือไผ่ที่ต้องมีอายุมากมีอายุหนึ่งปีขึ้นไป
อ๋อ คือต้องมีอายุในการเก็บของเขาด้วยทำไมอะคะ?
ใช่ ใช่ใช่ เพราะว่าสารที่จะได้จากไพลเนี่ยค่ะมันจะต้องมีอายุหนึ่งปีขึ้นไป
อืม อ๋อ
ค่ะมันถึงจะมีประสิทธิภาพในการใช้งาน
ถ้าเกิดเราเก็บก่อนหน้านั้น จะไม่มีสารตัวนั้นอยู่
ก็
อยู่ในไพลที่เราเก็บมามีน้อย
มันมีค่ะแต่มันจะมีแบบน้อย
มันน้อยอ่อนกำลัง
อ๋อ ต้อง หนึ่งปีขึ้น
ใช่
<laughs>
ไป
ใช
ใช่ครับ
่
อา พอเราไปสำรวจแล้วว่าในชุมชนของเรามีวัตถุดิบที่ต้องการ แล้วแบบนี้สูตรต่าง
ค่ะ
ๆ เราคิดค้นขึ้นมายังไงอะคะ?
เออสูตรต่างๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอาจารย์ไพรัตน์เนี่ยมีความรู้ความความรู้ทางด้านนี้อยู่แล้วเพราะว่าอาจารย์ไพรัตน์มีภูมิปัญญาทางด้านของสมุนไพรอยู่แล้วนะคะก็เลยมาคุยกันว่าถ้าหากว่าเรามีแค่ไพลมีขมิ้นมีการบูรเนี้ยใช้ได้ไหม
อืม ค่ะ อา
อาจารย์ไพรัตน์บอกว่าอุ้ยที่จริงมันหลักๆมันก็มีแค่นี้แหละครู
อ๋อ
ใช้ได้แล้วสามารถที่จะนำมาช่วยบำบัดให้กับคนที่ป่วยเรื่องแบบแผลช้ำ
ค่ะ อ
นวดืแก้ฟกช้ำอะไรพวกนี้ได้แล้วก็เลยมาคุยกับอาจารย์ไพรัตน์ว่าเราจะใช้สูตรขนาดปริมาณยังไงแบบไหนค่ะก็ต้องมาคุยกับอาจารย์ไพรัตน์อีกทีค่ะ
ม อ๋อ ค่ะ อืม การทำน้ำมันไพลสดนี่ทำยากไหมคะคุณครูไพรัช
ก็ถามว่าถ้าคนไม่เป็นก็ทำยากถ้าคนเป็นก็ทำง่าย
<chuckles> อา
ครับ
ซึ่งส่วนผสมก็มีตามที่คุณครูบอกเลย
ใช่ครับก็มีมีอยู่สี่ตัวยาที่ที่ใช้ก็คือมีไพลมีขมิ้นนะครับแล้วก็มี
ค่ะ นี่
การพู
การพลู
กานพลูคืออัน
แล้วก็การ
แล้วก็
นี้
บูน
การบูรนะครับ
ที่เป็นขาวๆนั่นน่ะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ แล้วอันนี้อะคะ?
แต่
แล้วก็นี่คือน้ำมันน้ำมันที่จะเคี่ยว
นั่นคือน้ำมัน ใช้ในการ
ที่จะสกัดตัวยาของไพลกับขมิ้นเนี่ยออกมา
อ๋อ ต้องมีการสกัดก่อน
อ่า ใช่น้ำมันสกัด
อืม แล้วพอเราสกัดเสร็จเอาไปทำอะไรต่อคะ?
ก็เอามาผสมผสมส่วนอ่ากลิ่นหอม
ค่ะ
นะกลิ่นหอมแล้วก็ความร้อนความร้อนของเวลาเราใช้ไปแล้วมันจะเกิดความร้อนข้างในข้างใน
อือฮึ อืม
แต่น้ำมันไพลสดเนี่ยมันดีอย่างก็คือเวลาทาผิวแล้วเนี่ยมันไม่ระคายผิวแล้วก็เข้าไปรักษาลึกๆของกล้ามเนื้อ
ค่ะ อ้อ อ๋อ
ครับมัน
คือด้วยความที่เป็นน้ำมัน มันก็จะซึมเข้าสู่ผิวภายในด้วยไม่เหมือนยาหม่อง
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่ฮะ ไม่เหมือนยาหมองยาหมองรักษาแค่ผิวเองแค่ผิว
ค่ะ อือฮึ
ถ้าเกิดว่าถ้าคนที่เขานั่นจริงๆเขาจะใช้ยาหม่องน้ำ
อื
อ่าแต่ยาหม่องน้ำแรง
ม ค่ะ แบบนี้พอเราได้น้ำมันไพลสดออกมาแล้ว สรรพคุณของเขาคืออะไรบ้าง?
สรรพคุณของเขาเนี่ยเป็นตัวช่วยเกี่ยวเรื่องเราปวดเมื่อยหรือว่าเรา
ค่ะ
ชกช้ำหมายถึงว่าเคล็ดขัดยอกอะไรต่างๆพวกนี้พอเอาน้ำมันลงไปแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปขยี้แบบเหมือนกับเราทาครีมทาทาไปให้น้ำมันเขาไหลซึมไปที่กล้ามเนื้อเขาเองแล้วแล้วพอกล้ามเนื้อมันคลายเสร็จปุ๊บทุกอย่างก็ยืดได้
อ๋อ เหมือนอย่างเมื่อสักครู่ที่พาลองไปนวด แล้วก็คุณลุงก็เหมือนฉีดน้ำมันให้ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็นวด ๆ ไป ก็คือจะช่วยในเรื่องของแบบอาการปวดเมื่อยต่าง
ใช่ใช่ครับ
ๆ ได้ดีใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ
ทุกกล้ามเนื้อทุกกล้ามเนื้อของร่างกายเราเนี่ยถ้าใช้น้ำมันที่พวกนี้ฉีดเนี่ยมันจะมีความนุ่มนวลแล้วทำให้เรารู้สึกว่าไม่ระคายระคายผิวระคายเคืองนะฮะ
อืม นอกจากประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของน้ำมันไพลสดนะคะ ยังมีในส่วนเข้าไปช่วยชุมชนได้อีกด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เข้าไปช่วยยังไงได้บ้าง?
ก็คือหมายถึงถ้าเกิดว่าชุมชนเขามีวัตถุดิบใช่ไหมครับเราเป็นผู้ผลิตเนี่ยเราก็ไปขอซื้อก็คือหมายถึงว่า
อืม
หมุนเวียนกันไปนะครับเขาเอาวัตถุดิบมาให้เรา
อา
เราก็เอาเงินไปให้เขา
ค่ะ
นะครับ ช่วยกันให้ชุมชนอยู่ได้
อา
เลี้ยงตัวเองได้
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นการเหมือนสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนะคะเป็นวัตถุดิบที่มีจากในท้องถิ่น
ถูกต้องครับครับครับ
แล้วก็เอามาแปรรูปทำเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้
ใช่ ถูกต้อง
ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยก็ได้รับตราสัญลักษณ์ ONIE ด้วยเหมือนกัน
โอ้โหดีใจจัง
ใช่ค่ะ
อา รู้สึกยังไงบ้างให้คุณครูไพรัตน์เล่าให้ฟัง
<laughs> ดีใจมากเลยครับดีใจมากว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นที่ที่เป็นของจังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็เป็นโดยเฉพาะตำบลบางยางเนี่ย
ค่ะ อา
ซึ่งไม่เคยใครไม่ค่อยมองเห็น แต่พอเรามีตัวนี้ขึ้นมา
อืม
คนจะเริ่มรู้แล้วว่าเออตำบลบางยางอยู่ตรงนี้ครับและที่สำคัญที่สุดก็คือ
อ๋อ
คนที่เรียนกศนเนี่ย
ค่ะ
จะได้มาเรียนเยอะๆ ครูยาจะได้ปวดหัวมากขึ้น
อืม <laughs> แอบถามนิดหนึ่งค่ะ คุณครูไพรัตน์ค่ะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ที่เราได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ขายแค่ในชุมชนให้เหมือนคนในชุมชนใช้
ก็คือ เริ่มแรกที่ผมทำเนี่ยทำเสร็จปุ๊บก็บ้านไหนที่ส่งวัตถุดิบมาให้เรา
ค่ะ
เราก็ให้ลองใช้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อา ค่ะ
เขาจะได้มีกำลังใจว่าอ๋อเนี่ยนี่ผลิตภัณฑ์ของเขาหรือว่าวัตถุดิบของเขามาทำแล้วเกิดประโยชน์อย่างนี้
อือฮึ
นะครับแล้วเราก็พอหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆจำหน่ายไปครับ
ค่ะ
ไม่แพงฮะขายแบบถ้าเป็นขวดใหญ่ซึ่งปริมาณมันเยอะก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
อ๋อ ขวดใหญ่ก็คือขวดตรงนี้
ครับขวดใหญ่ครับขวดใหญ่ขวดขวดใหญ่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแล้วก็มีห้าสิบ
ร้อยยี่สิบเก้าบาท อ๋
เก้า
อ่ะห้าสิบเก้า
อ โอ๊ย มีหลาย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มี
ขนาด
สิบเก้า
สิบเก้าบาทเล็กๆนะครับ
ค่ะ
ติดกระเป๋าไปครับ
อือฮึ
ค่ะ
พอตอนหลังพอได้รับตราสัญลักษณ์ ONIE แล้วเนี่ย เราก็ทำให้มีช่องทางการจัดจำหน่ายที่มากขึ้นคนรู้จักเรามากขึ้นด้วย
ครับ ครับ
อยากรู้ไหมคะว่าทำไมผลิตภัณฑ์นี้ถึงได้รับตราสัญลักษณ์ ONIE ด้วย
อยากรู้มากเลยครับ
ค่ะอยากรู้
อืม
อยากรู้มาก
ค่ะ
ถ้าอย่างงั้นนะคะ
เลย
เราไปสอบถามจากผอ.กศน.อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครกันค่ะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์น้ำน้ำมันไพลสดของกศน.ตำบลบางยาง กศน.อำเภอกระทุ่มแบน ได้ติดเป็นผลิตภัณฑ์ดีเด่นของจังหวัดสมุทรสาคร ก็เพราะมีสาเหตุลึกๆอยู่สามเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือเรื่องของเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจาก ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่คัดเอาผลผลิตจากชุมชน เอามาแปรรูปนะครับ แล้วก็มาใช้ในกิจกรรมของการนวดนะครับในเบื้องต้น ส่วนที่สองที่ที่เป็นผลิตภัณฑ์ดีเด่นก็คือมาจากเรื่องของการไปต่อของผลิตภัณฑ์ เพราะว่าน้ำมันไพลสดเนี่ยสามารถต่อยอดในเรื่องของการพัฒนาเรื่องกลิ่นนะครับ เพราะว่าหลายท่านอาจจะบอกว่ากลิ่นไพลเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ ขณะนี้ก็มีการพัฒนาปรับปรุงกลิ่นเพื่อจะให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้เพิ่มมากขึ้น ส่วนที่สามก็คือการต่อยอดครับ การต่อยอดผลิตภัณฑ์น้ำมันไพลสดเนี่ยกำลังให้คุณครูกศน.ตำบลนะครับได้ไปนำเสนอเป็นบทเรียนให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับ เพื่อจะได้จัดกระบวนการเรียนรู้นะให้เป็นแบบวิสาหกิจชุมชน เพราะว่าจากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยต้นไพลสดเนี่ยซึ่งมีการปลูกในระดับครัวเรือนนะมีแปลงปลูกน้อยมาก นั้นอาจจะต้องซื้อจากแหล่งอื่นมาถ้าสินค้าเราติดตลาดนะครับก็จะต้องสร้างวิธีการให้นักศึกษาที่อยู่บ้านใกล้เคียงเนี่ยครับแล้วก็ เรียนรู้กับชาวบ้านภูมิปัญญาที่ปลูกอยู่แล้วเนี่ย ปลูกแปลงมากขึ้น นั่นคือเป็นกลุ่มวิสาหกิจซึ่งสามารถส่งต่อมา อย่างกลุ่มผู้ผลิตได้ กลุ่มผู้ผลิตก็คือกลุ่มที่ได้รับการเรียนรู้จากคุณครูไพรัตน์นะครับซึ่งสามารถตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจเรื่องการจัดจำหน่ายได้อันนี้คือ สามเรื่องที่เราคิดว่า ผลิตผลิตภัณฑ์น้ำมันไพรสดเนี่ยน่าจะไปต่อได้อย่างมีคุณภาพ นะครับ
ต้องขอขอบคุณนะคะผอ.กศน.อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ทราบเหตุผลแล้วว่าทำไมผลิตภัณฑ์ของเราได้รับคัดเลือกแล้วก็ได้รับตราสัญลักษณ์โอนี่
ครับ
ค่ะ
เพราะนอกจากสรรพคุณที่ดีแล้วเนี่ยยังสร้างคุณค่าให้กับคนในชุมชนด้วยนั่นเอง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้คุณครูไพรัตน์บอกว่าขั้นตอนการทำทำไม่ยากแล้วก็ส่วนผสมก็มีไม่เยอะด้วย
ครับ
อยากจะเห็นแล้วค่ะว่าขั้นตอนการทำนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรทำไม่ยากจริงหรือเปล่าเดี๋ยวแสดงให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
อ่า ได้เลยครับ
อ่า
เชิญครับ
เริ่มจากอะไรก่อนดีคะ
จุดเตาก่อน
อ่าติดเตา
จุดเตาก่อน เราก็ใช้เตาแก๊สปิกนิกแบบนี้ได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าแล้วก็มีหม้อหนึ่งใบ
น้ำมัน
ค่ะ
แล้วก็ใช้น้ำมันมะพร้าว
น้ำมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวที่เราใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ
อ๋อ ต้องเป็นแบบสกัดเย็น
ค่ะ
คือการ
ใช้เยอะไหมคะ
การเคี่ยวน้ำมันเนี่ยคือ ไม่ใช้ความร้อนเกินหกสิบองศานะครับ
โอ้
เพราะว่าถ้า
คือเหมือนไฟอ่อนๆ
ถ้าเราใช้ความร้อนเกินไปมันจะไหม้
เททั้งหมดเลย
อ๋อ
มันจะไหม้
ถ้าเกิดว่าความร้อนสูงเกินไปของทุกอย่าง
ใช่ครับ
ค่ะ
มันก็จะไหม้หมด
ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
เลยนะคะ นี่เราใส่ไปหมดขวดเลยนะคะเนี่ยใช้น้ำมันมะพร้าวค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ ห้าร้อยมิลลิลิตร
ห้าร้อยมิลลิลิตร ต่อด้วย
ไพลค่ะ
ไพลนะครับไพลครับไพลเนี่ยต้องทำความสะอาดก่อนแล้วก็
อ่า อ๋อ
ผึ่งไว้ให้มันหมาดๆนะครับมีน้ำแล้วมันจะทำให้เกิดเหมือนกับว่าน้ำกับน้ำมันมันไม่เข้ากันครับ
อืม ค่ะ ใส่ไพลเยอะแค่ไหนคะ
เอ่อก็ประมาณร้อยกรัม
ร้อยกรัมต่อน้ำมันมะพร้าวห้าร้อยมิลลิลิตร
ร้อยกรัม ครับ ครับแล้วก็
ค่ะ
ต่อด้วย
ขมิ้นขมิ้นครับ
ขมิ้นขมิ้น
ขมิ้น ก็
ขมิ้นนี่ก็ต้องทำความสะอาดก่อนเหมือนกันไหมคะ
ห้าสิบ
ค่ะทำความสะอาดทุกอย่าง
ครับ
ทุกอย่างต้องทำความสะอาดหมดค่ะ
อืม อืม ใช้เยอะไหมเอ่ย
ห้าสิบ
ห้าสิบกรัม
ครับ
ห้าสิบกรัม
ครับ
ใช้ไพลเยอะกว่า
ให้เยอะป่ะครับ
ใช่ค่ะ ไพล ไพลสองส่วน ขมิ้นหนึ่งส่วน
โอเค
ค่ะ
ก็เคี่ยวจนไพลเนี่ย
ไพลกับขมิ้น
สามารถลอยตัวได้
อ๋อ ลอยตัวเลยเหรอคะ
ครับลอยตัวนะครับลอยตัวจากจากที่มันถ้าเราวางในน้ำปุ๊บมันจะจม
อืม ค่ะ
นะครับพอเคี่ยวไปปุ๊บได้ความร้อนปุ๊บมันคลาย ตัวยาของเขาออกตัวเขาก็จะลอยขึ้นมา
ค่ะ อ๋อ ใช้เวลาประมาณแค่ไหนคะ
เราก็ เอ่อเวลานี่ประมาณสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมง
ประมาณชั่วโมงหนึ่งพอหลังจากนั้นล่ะคะ
หนึ่งชั่วโมงฮะ พอหลังจากนั้นแล้วเราก็ช้อนกากออกแล้วก็เอากันพู
อ๋อ
คั้นปูลง
กันพูลง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก่อนที่การพูจะลงเนี่ยเราจะต้องให้ตรงนี้ ลดความร้อนลงสักนิดหนึ่งนะครับแล้วแล้วก็ใส่
อืมทิ้งให้เย็นก่อน
นะครับ
ค่ะ
การปูนี่จะมีคุณสมบัติก็คือความร้อน
ช่วยให้
อ๋อ
ที่มันช่วยให้เราร้อน
อ่าช่วยให้บา
อืม
ค่ะ
งคนบอกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ร้อนเลยไม่ร้อนเพราะว่าคือ เขาใส่ของร้อนน้อยไป
ค่ะ
ครับ เพราะว่าความร้อนนี่มันจะเปิดรูขุมขนให้น้ำมันลงไปสู่กล้ามเนื้อได้ครับ
อืม อ๋อแล้วการบูรล่ะคะ
นิดหนึ่ง การบูนนี่เอาไว้หลังจากที่เราใส่การพูเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วเราก็แต่งกลิ่นด้วยการบูน
กอง อ่า
การบูนนี่ถือว่าเป็นการแค่แต่งกลิ่น
อ๋อ
เพราะว่าบางที
อืม
เดี๋ยวนี้คนจะไม่ชอบกลิ่นสมุนไพรค่ะ มันจะแรง
ค่ะ
การบูนเนี่ยจะเป็นตัวลดกลิ่นสมุนไพร
อ
ถามืว่าคุณสมบัติของมันก็คือในเรื่องของการให้แต่งกลิ่น
ม อ๋อ
รอให้มันเย็นแล้วเราก็บรรจุขวด
ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ นี่ แค่นี้เอง ไม่ยากเลยนะคะถ้าเกิด
ไม่ยาก
ไม่ยากค่ะ
ว่าใครดูอยู่ก็ลองไปทำดูได้
ใช่
ใช่
แต่ถ้าสมมติว่าไม่อยากลองทำเองอยากจะซื้อล่ะคะ
ถ้าเกิดอยากซื้อเนี่ยก็จะมีช่องทางอยู่หลายๆหลายๆช่องทางนะคะช่องทางแรกก็คือจากของกศนตำบลบางยางเองเลยก็คือในของ
ค่ะ
โอ โอ ซี ซี ของกศนตำบลบางยางค่ะ ช่องทางที่สองก็คือของ โอ โอ ซี ซี ของอำเภอกศนอำเภอกระทุ่มแบน
อืม
แล้วก็ช่องทางที่สามก็ในเพจของกศนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ใครสะดวกช่องทางไหนก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ หรือว่าจะแวะมาที่นี่ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ถามคุณครูไพรัตน์เพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะจากการที่เราได้ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
ครับ ปัญหาก็มีบางบางทีของที่วัตถุดิบที่เราจะใช้เนี่ยนะฮะตามชุมชนหมด
อา
คือหมายถึงว่าไม่สามารถที่จะทำให้เราทันได้เราก็ต้องไปหาซื้อตามจังหวัดต่างๆ
ค่ะ อ
ซึ่งมันมีปัญหา
ืม
นอกพื้นที่
ตรงนี้ นะครับนอกพื้นที่ไปเพราะว่าจริงๆแล้วนโยบายของผมก็คือหมายถึงอยากจะสนับสนุนให้ชุมชนมีกำลังในการมีปัจจัยใช้ในชุมชนนะครับหมุนเวียนกันจะได้สะดวกสบาย
อืม อา อาจจะมีการเข้าไปสนับสนุนเรื่องการปลูก
เพาะปลูก
ใช่
ไผ่
ค่ะ
ครับใช่ใช่
นี่เพิ่มเติมอีกใช่ไหมคะแล้วในอนาคตคิดว่าจะมีการต่อยอดเพิ่มเติมผลิตภัณฑ์อะไรอื่นๆอีกบ้างหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เอ่อก็คิดว่าจะทำเป็นลักษณะคล้ายๆกับขี้ผึ้ง
ค่ะ
สมุนไพรใช้ไพรเนี่ยฮะทำเป็นขี้ผึ้งนะครับ
อ๋อ
ใช้ได้ทั้งน้ำมันใช้ได้ทั้งขี้ผึ้ง
อ
นะครับเพื่อืให้
ม
สะดวกในการพกพานะครับบางทีเป็นน้ำมันเนี่ยบางทีถ้าเกิดเราไขฝาไม่แน่นมันอาจจะมีโอกาสรั่ว
ค่ะ
ซึมออก
อ๋อหก
ออกได้ครับ
ใช
ได้เลอะ
่
แล้วก็ถ้าเป็นขี้ผึ้งนี่ก็จะสามารถพกติดตัวไปได้ภายใน
ได้อะไรแบบนี้ อืมซึ่งสรรพคุณก็เหมือนกัน
ครับ
เหมือน
เลย
แต่ว่าถ้าเกิดทำที่ขี้ผึ้งเนี่ยมันจะมีสมุนไพรขึ้นมาอีกนะครับมี
กัน
อ๋อ
พญายอมีว่านชักชักมดลูกแล้วก็เอ็นเหลืองนะครับเข้ามาทำให้เป็นส่วนที่มันกระชับแล้วก็ประสาน
ค่ะ อือฮึ
ในส่วนบาดเจ็บง่ายๆขึ้น
อืมคุณครูคะแล้วแบบนี้ถ้าหากว่ามีใครที่ดูอยู่สนใจอยากที่จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรการทำน้ำมันไพลสดแบบนี้มาที่นี่ได้ไหมคะ
สมัครได้ที่กศนเลยครับ
อา
มาได้เลยค่ะ
ก็ต้องติดตามข่าวสารนะคะของทางกศนด้วยอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะว่าเรามีช่องทางในการจัดจำหน่ายนะคะหลากหลายช่องทางเลยซึ่งตอนนี้ก็จะมีช่องทางออนไลน์เป็นหลักก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆนี้ได้วันนี้ค่ะเราก็เลยจะมีเทคนิคนะคะในการที่เราจะมาถ่ายรูปเพื่อขายสินค้าออนไลน์
ค่ะ อืม
ถ่ายรูปยังไงสินค้าเราถึงน่าสนใจมาฝากกันด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
สำหรับการขายของออนไลน์นะคะ เรื่องรูปถ่ายก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันค่ะ เราจะนำเสนอสินค้าของเรายังไงให้น่าสนใจ วันนี้เรามีเทคนิคการถ่ายรูปง่ายๆมาฝากกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ภาคค่ะ
สวัสดีครับน้องแพรว
คุณครูขานี่คือพี่ภาคค่ะ ช่างภาพที่จะมาแนะนำในวันนี้และนี่ก็คือคุณครูอารยานั่นเอง
สวัสดีครับคุณครู
วันนี้ผลิตภัณฑ์ของเราคือน้ำมันไพลสดนะคะ
ใช่ค่ะ
เราจะถ่ายรูปยังไงดีคะพี่ภาคให้นำเสนอสินค้าให้น่าสนใจ
อืมก็เบื้องต้นครับก็ลองเลือกในแต่ละไซส์มาสักหนึ่งขวดแล้วก็ลองวางอ่าวางวางวางบนโต๊ะนี้เลยแล้วก็ลองถ่ายรูปดู
เรามีสามไซส์ อืม
ค่ะ
ตอนนี้เราเลือกมาอยู่ที่โต๊ะไม้แบบนี้เพราะอะไรอะคะ
เนาะคุณครู เราอยากได้โทนที่มันแบบว่าดูดูอบอุ่นนิ่ดนึง
อาอย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันจะเป็นผ้าปูสีแดงเวลาเอาผ่ลิตภัณฑ์ไปวางแล้วก็ถ่ายออกมาสีมันอาจจะแรงเกินไป
ใช ฉูดฉาด
ค่ะ
เราก็เลยจะต้องหาแบบว่าพื้นที่
เกินอ่า
อย่างเช่นพื้นไม้แบบนี้
ครับ
ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีทั้งหมดสามไซส์ด้วยกัน
อ่า
เราเริ่มจาก
ไซส์ใหญ่เลยอันนี้กี่
อ๋อ
ไซส์ใหญ่ก่อน
มิลลิลิตร นะคุณครู
ค่ะอันนี้ร้อยมลค่ะ
ร้อยมิลลิลิตรโอเค
หนึ่งร้อยมิลลิลิตรถ่ายยังไงดีคะ
เราก็จะวางหน้าตรงเลย
อ๋อ
อันนี้ มันจะมีเกร็ดนิดเล็กๆน้อยๆนิดนึงคือตัวหัวฉีดเนี่ยครับคุณครู
ค่ะ
เราเวลาเราเราจะถ่ายหน้าตรงเงี้ยอาจจะต้องหมุนมันมาให้ตรงกับตัวโลโก้ตัวฉลากนิดืนึงอะไรอย่างนี้
อ ม
อ๋อ
ก็
แค่นี
ใส่
้
รายละเอียดให้มันนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็เหมือนกันอันนี้ก็
หมุนหมุนมานิดนึง
อ่าหมุนให้มันตรงเนี่ยครับ
โอเค เราจะวางสามขนาดเลยใช่ป่ะคะ
สามขนาดเรียงกันประมาณนี้อาจจะหน้าตรงเรียงกัน
อ่า
อย่างนี้เลยก็ได้ครับหน้ากระดานเสร็จแล้ววิธีการถ่ายที่ที่ง่ายที่สุดก็คือทุกคนมีสมาร์ทโฟน
ค่ะ อ่ะ
อ่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
า คุณครูลองลองเปิดโหมดกล้องขึ้นมาเลย
พอเป็นโต๊ะไม้แบบนี้
ค่ะ
ค่ะ อ่ะ เราเป็นรุ่นเดียวกันพอดี
อ่า
ได้ค่ะ
เดียวกันหรือเปล่าไม่รู้
<laughs>
<laughs> อ่าทีนี้เราเราก็มาดู
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเราจะเรียงเรียงหนึ่งสองสามเนี่ยอาจจะให้ช่องไฟมัน
ฮะ
อันนี้เหมือนเบี้ยวอ่ะ
เท่ากันนิดนึงในแต่ละขนาด
ค่ะ
อ่าเท่ากันไหมคุณครูลองลองดูก็ได้ครับอ่า
โอเค
ค่ะ
อันดับต่อมาตรงนี้เราขอยังไม่ใช้ก่อน
เรามี prop เรามีวัตถุดิบ
จึ๊บ
ยังไม่ใช้ใช่ไหมคะเอาออกก่อน
อืมยังครับ
เฟรมแรกเรายังจะไม่มีวัตถุดิบ
อ่าเราลองเราลองเริ่มจาก basic ก่อน
ค่ะ
อ่าทีนี้คุณครูลองลองดูตามผมก็ได้ผมก็จะ
ถ่ายเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมดาเลย
อ่าเปิดโหมด Camera เสร็จปุ๊บนี่มันจะเป็นอย่างนี้ละนี่ผมก็จะซูมนิดนึง
อ๋อ เราก็จะซูมเข้าไป
อือฮึ
ให้รู้สึกว่าข้างหลังมันเอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือมัน
อ๋อ
อืม
เบลอ
เบลอไปเลย
หน้าชัดหลังเบลอร์
อ๋อ
ถูกต้องครับ
ใช่
ค่ะ
คุณครูอ่าทีนี้คุณครูลอง
หรือถ้าเกิดว่าโทรศัพท์ใครมีโหมดนี้อยู่แล้วก็ง่ายหน่อย
อ่า
อย่างนี้เหรอคะ
อ่าอาจจะไม่ต้องไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นคุณครูเราอาจจะห่างห่างจากตัวตัวสินค้าเรานิดนึงแล้วก็ซูมเข้าไป
ยังไง
อ่
อ่
อ๋อ
า
า
เราใช้วิธีการซูม
อย่างนี้เหรอคะ
อ่านั่นแหละครับ
แทน
ซูม
เบิ้ลนิ้วเข้าไปเลยครับคุณครู
ค่ะ
<laughs>
แล้วก็อาจจะต่ำลงนิดนึงให้มันเหมือนเกือบขนานกับตัวตัวสินค้าไปเลยครับ
อ
อ๋ออย่าง
อ่
๋อจะได้เห็น
นี้เหรอคะ
าใช่ครับ
ข้างหน้าชัด
อย่างนี้
อ่า
ๆ ถ้าสมมุติเราวางไปที่โต๊ะเลยได้ไหมคะ
แล้ว
ขนานไปเลยจะดูยังไงเอ่ย
อ่าสมมุติว่าอ่าขออนุญาตนะครับคุณครูอาจจะเป็นอย่างนี้เลย
ค่ะ
นี
คุณครูน่ี่อ่า
อ่
ค่ะ
ประมาณนี้ครับคุณครู
า
อือฮึ
นี่แหละ
โอเค
ถ้าเกิดมันซ้ายขวามันก็พยายามให้มัน balance
อ๋อ ก็ต้องต้อง
เท่ากัน
อ๋อ
วางต้อง
อ๋อ
ต้องวางแบบว่าองศาให้มันดู
ประมาณนี้ ครับ
ค่ะ
balance กันนิดนึง
อ่า
เดี๋ยวให้คุณครูลองถ่ายดีกว่าเนาะ
ลองดูครับ
ค่ะ
ถ้ามันไม่มันมันไม่เท่ากันซ้ายขวาก็อาจจะ zoom out zoom in อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่ให้
อืม
นี่
เกิดความ balance ในภาพ
ใช่ครับ
อ่า
ก่อนคุณครูจะจะกดกดถ่ายก็ลองลองโฟกัสมันสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้
ฮะ
อ๋อ
ยอ่า
อ๋อเน้นไปที่ตัวสินค้าเหรอคะ
ใช่ครับ
จะได้ชัดๆ
อื
อืม
อืม
ม
โอ
โอเคไหมคะ
อ่า แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดคุณครูแบบว่ามีฉากหลังสวยๆอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
ค่ะ
ลองอันนี้ก็เป็นเป็น
อ๋
อืม
basic
อ
ง่าย
แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีฉากหลังแต่เรามีความรู้สึกว่าโต๊ะตัวเนี้ยสวย
ค่ะ
ๆครับ
แล้ว
อืม
เราวางนอนลงไปได้ไหมคะอ่าอยากเห็นค่ะทำยังไงเอ่ย
ได้ได้เหมือนกัน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายอันนี้เก็บไว้นิดนึง
โอเคค่ะ
อ่าทีนี้เราก็จะมาดูว่าถ้าเกิดในกรณีโต๊ะมันสวย หรือว่าพื้นพื้น background เรามันสวยละ
ค่ะ
เราอยากถ่ายมุมมุม top บ้างอะไรอย่างเงี้ยเราจะ
อ่าฮะ
อือฮึ
ทำยังไง ทีนี้มันก็จะเป็นปัญหาของของอ่าสินค้าที่เป็นขวดประเภทเนี้ยมันก็จะกลิ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
สินค้า
อ่าฮะค่ะ
อือฮึ
เราก็อาจจะเลือกประเภทที่มันไม่สามารถกลิ้งได้
แบบนี้ได้อ๋อโอเคได้
อ่า
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวเราเก็บ
อ่า
เราเก็บเราเก็บ
เก็บเก็บ
เก็บจากเก็บ อ่า สมมติว่าอ่ะสักกี่ขวดดีคุณครู ให้คุณครูดีไซน์เลย
สองก็ได้ค่ะ
อ่าสองขวด
อ่ะสอง
อ่า สมมุติดู
เราก็วางไม่ต้องเท่ากัน
ค่ะ
อ่า อาจจะอาจจะมีการเล่น
<laughs>
อ่า อะไรอย่างเงี้ยครับ ลองดูอ่า
อ๋อเล่น
คือวาง
ทีนี้
ระดับ
ให้มันเหลื่อมล้ำกันนิดนึง
ใช่ครับ ทีนี้เหมือนกัน เหมือนเดิมเลยครับคุณครู เราก็จัดวางเรื่องขององค์ประกอบภาพดูว่า เอ๊ะ เราจะถ่ายแนวตั้งหรือแนวนอนดีเนาะ อะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะเพราะว่าแนวนอนสวย
อ่า ถ้าแนวนอนสวยเสร็จปั๊บเนี่ย คุณครูก็มาดูว่า ตอนนี้เรามีเรื่องของอ่าวัตถุดิบอื่นๆ ที่เราเอามาใช้ทำน้ำมันเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
เราอยากจะเอาอะไรเข้ามาในเฟรมหรือเปล่าอย่างเงี้ย เราก็ค่อยๆจัดเข้าไปทีละนิดทีละหน่อย
อ๋อ
อ๋อ
อ่า ครูลองลองวางเฟรมภาพก่อนก็ได้
ขมิ้น
อือฮึ
ว่าเดี๋ยวผมจะขยับไอ้พวกนี้เข้าออกให้ดีไหม
พระเอกของเราก็คือไพรคือตัวนี้
อ่า จี๊บอ่ะ
คุณครูต้องวางให้มันขนานเลย
ต้องวางให้มันขนานพื้นไปเลยครับ
อ๋ออย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ทีนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดนะคุณครู
จ้า
อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมจะค่อยๆเอาทุกอย่างเข้ามาแล้วกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ตอนนี้ทุกอย่างจะอ่า
เมื่อกี้มันอาจจะดูแน่นไป
อ่า
อืมอืม
ตอนนี้เรามี product อย่างเดียวก็สวยนะคะ
อันนี้อ่ะขอโทษนะครับอึ๊บอาจจะบิดนิดนึงให้มันขนาน
อ๋อเมื่อกี้ยังไม่ขนานเท่าไหร่
ไม่ขนาน อ่านี่เนาะ
อืม
อืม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 
อ่าทีนี้ผมจะลองเอา เอาอันนี้เข้ามา อันนี้ เอ่อ ขมิ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขมิ้นค่ะ
อ่า ประมาณนี้ หนึ่ง
แล้วก็มีการบูน
การบูนไหมการบูนทางนี้ได้ไหม อ่า
ได้
ได้ได้ค่ะให้มัน
ถ้าคุณครูบอกว่าสวยก็สวยนะอันนี้
ของเราก็คือไพร
ไกลค่ะ
ทางไหนดี คุณครูว่า
เอาให้เด่นๆกว่าตัวอื่นได้ไหมคะ
ข้างบนได้ไหม
ตรงนี้ได้ไหมคะ
อ่า ได้ อ่าอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ได้ไหม
อ่าเพราะว่าจะเด่น
ใช่ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวผมเอาออกอีกนิดนึง
อันนี้ อันนี้คือจะเห็นตัวไพรจะเห็นเยอะสุดเพราะว่าเป็นพระเอก
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
ก็จะเข้ามาในเฟรมเยอะกว่าอันอื่น
งั้นประมาณนี้อ่าทีนี้ก่อน
ใช่
ก่อนเราจะกดถ่ายภาพทุกครั้งเนี่ย
กดถ่าย
เราต้องโฟกัส
เหมือนเดิมครับ เราต้องกดโฟกัสที่ตัว
กดโฟกัส
ตัวสินค้าเรานิดนึงอ่า
สินค้า อ๋อ
แบบน
จึ๊บ อ่
อย่างนี้แล้ว
ี้
ากด
ก็
อ่าโอ
นั่นแหละครับ แล้วทีนี้คุณครูก็มาเช็ครูป
้ขอดูหน่อยค่ะสวยนะอันนี้
ทีนี้เรา เราก็จะมีบางจุดเนี่ย เราจะมีพื้นที่อยู่ของรูป
ฮะ
ค่ะ
เราก็สามารถเอาไปใส่รายละเอียดของสินค้าได้
แค่นี้เองใช้มือถือถ่ายง่ายๆเลย
อืม นี่
ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราจะโชว์สินค้าที่ตั้งขาย
ที่วางขาย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเค
หมายถึงบน บนนี้เหรอครับ หรือว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ บนนี้คืออาจจะต้องลดปริมาณลงเหลือ
อ่ะ
อ่ะสมมุตินะผมขออนุญาตจัดนิดนึงเนาะ
เราลองหมุนมาดีไหมคะ โอเค
ลองดู ลองดู
ค่ะ
อาจจะเป็นไซส์ละสามขวดละกัน อ่า
อ่ะ
สมมุติว่าประมาณนี้ เรามีพวกผ้าขนหนู
เล็ก
พวกอะไรอย่างเงี้ยคุณครู
มีค่ะ
ผืนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
มีค่ะ ผ้าขนหนู
เราเอาผ้าขนหนูมาทำอะไรเหรอคะ
อาจจะมาวางรองพื้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นการ
อืม
อ๋อ
เพิ่ม step เหรอคะ
ใช่ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือให้มันมันสื่อถึงว่าเรื่องของการนวดเรามีผ้าขนหนูหรืออะไรอย่าง
อ
อ๋
เงี้ยที่มันเกี่ยวข้อง่กันอะไร
า
อ
ถ้าเกิดมันมีอะไรที่สื่อความหมายได้ก็เอามาประกอบได
อย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ อ่า
้
ค่ะ
ก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่นะอ่ะ
อืม
สมมติจะถ่ายบน
อ่าสมมติว่าอ่ะ ผมจะประมาณนี้อ่าขันโตกขันโตกขันโตก
บนขันโตก <chuckles>
อ่าอย่างนี้ก็ได้ครับ เป็นกองทัพถ้ามีอีกสักผืนจะดีมาก
มีอะไรนะคะ
มีอีกสักผืนจะดีมาก
อีกสักผืนต้องสีเดียวกันไหมคะ
ใช่ครับอ่าเนี่ยเราก็จะประมาณนี้ก็ได้คุณครู
อ๋อ
ค่ะ
นี่คือจัดแบบง่ายๆนะ
ให้ลองดู อ่าลองดูประมาณนี้
ประมาณนี้
ค่ะ
คือถ้าเกิดเรามีพวกดอกไม้เล็กๆสวยๆก็อาจจะมาวางตกแต่ง
อ่ะ เอ้ย
อ๋อ
ได้อะไรอย่างนี้
เราเอาอันนี้ใส่ลงไปได้ไหม
แล้วเราใช้สินค้า
ได้ครับได้ครับ
นี่ไงเรามีไพรที่เป็นพระเอกของเรา
อ่าลองดู
ศิลปะการจัดวางก็ไม่ค่อยมีด้วยค่ะ อย่างนี้ได้ไหมคะ
<laughs> อันอ่าเดี๋ยว
อันนี้ก็เป็นยถากรรมเกินไปนะคะ
อ่าลองดูลองดูอ่าให้ให้ให้กล้องดูก่อนเนาะ
อ่ะ ประมาณนี้
อ่าโอเคลองถ่ายดู
ถ้าเรามีวัตถุดิบ ก็เอามาเป็น prop ตกแต่งได้นะคะ
อ่าทีเนี้ย
อันนี้ถือว่าสวยหรือยังคะ
ผมก็พยายามเป็นเป็นการวางที่แบบว่าจัดเรียงว่า size size แต่ละขนาดเรามีอะไรบ้าง
อ่าฮะ
ค่ะ
เพื่อที่เวลาเราเอารูปไปใช้เนี่ยคนดูจะได้ไม่งงว่ามันมันวางสเปะส
ค่ะ
อ่ามีให้เลือกนะใคร
ปะอะไรเงี้ย เราก็
อืม
อยากได้ไซส์ไหนก็ได้
วางไล่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
เหมือนกัน
ส่วนมุมมุมที่เราจะใช้ถ่ายก็เหมือนเดิมครับ เนี่ยก็อาจจะ
เราใช้มุมมุมไหนคะ
ต้องถ่ายเป็นมุมไหน
มุมหน้าตรงก็ได้หรือว่าสูงขึ้นมานิดนึงก็ได้ให้มันเห็นรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ อ๋อ
อ่า
อ่ะ งั้นเราลองถ่ายแบบมุมหน้าตรงก่อนดีไหมคะ
ลอง
อันนี้ อ๋อ อันนี้เป็นมุม
อาจจะต่ำลงนิดนึงนี่มันมัน
อันนี้หน้าตรงใช่ไหม
อันนี้คุณครูซูมอยู่หรือเปล่าฮะ
ไม่ได้ซูมอ๋อซูม
ซูมอยู่มั้ง
อ่า
<laughs>
<laughs> ครู
ผมว่าซูม
เถียงคุณ
บอกว่าตอนนี้คุณครูแบบ
นะ
เถียงคุณครูด้วย
เริ่ม เริ่มสับสนไปแล้วนะคะ
ค่ะ
อ่ามันจะประมาณนี้
อันนี้คือมุม สี่สิบห้า หรือเปล่า
ได้ไหมคะ
ใช่ก็ก็ประมาณนั้นครับ เราเราอาจจะไม่ต้องเข้าไปใกล้มากก็ได้คุณครูเราอาจจะไกลๆแล้วซูมเอา
หรืออย่างนี้เหรอคะ ใช้ซูม
อ่า
อ๋อ
เหรอคะ
ครับผม
เราอยู่ไกลแล้วซูมเอาจะดีกว่าเหรอคะ
มันจะดีกว่าเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ภาพจะแตกไหมคะ
ภาพมันไม่มันมันก็นิดนึงครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาเลนส์เข้าไปจ่ออย่างเงี้ย ตัวสินค้าเรามันจะบานขึ้นเพราะว่าเลนส์มันเป็นเลนส์วายครับ
อ๋อ อ่าฮะ
ส่วนมากกล้องโทรศัพท์
อ๋อ
อย่างนี้ได้ไหมคะ
อืม ประมาณนี้คุณครู
อย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับแต่ทีนี้เราเวลาเราเราจะถ่ายจริงๆอ่ะ
ค่ะ
เราอาจจะต้องเลือก background หรือว่าฉากหลังที่แบบมันมันดูสะอาดหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
อืม อันนี้เราก็จะติดทีมงาน
อ่า มุมนี้ก็สวย มุมนี้ไม่ติดถ่ายเป็นแนวนอน
เนี่ยเนี่ยอ่า
อืม
อ่า
เนี่ยอย่างเงี้ยคุณครูของผมมันมีโหมด
อืม
portrait ไง
ใช่ไง
หน้ามันก็เลยชัดหลังเบอร์นั้นต้องสงสัยต้องแลกโทรศัพท์
นี่เขาจะประมาณนี้ อ่าไม่งั้นเราก็จับมันนอนซะ
ค่ะอ๋อ
ถ้าเกิดถ้าเกิดเรารู้สึกว่าข้างหลังเราไม่สามารถเปลี่ยนได้
อ๋อ
อ
อะไรเงี้ย
ค่ะ
ื
ก็เป็นวิธีการอ่าอย่างนี้ก็ได้ครับสมมุติว่าเราเรียงนี่สามขวดเรียงกันก็ได้
มโอเค อันนี้เราก็หัน ค่ะ
อือฮึ
อ่าให้มันเป็น step
โอเคเดี๋ยวให้คุณครูลองถ่ายอันนี้เป็นมุม top ใช่ไหมคะ
ทีนี้ก็ลองเป็นมุม top อ่ามุม top ก็คือเหมือนเดิมครับให้ให้มันขนานไปกับตัวตัว subject ของเรา
ต้องให้โทรศัพท์ขนานไปกับนี่เลยนะ
กด
กดโฟกัสที
โฟกัสก่อน
โฟกัสที่
นึง
ถูกต้องฮะ
สินค้า แล้วก็ถ่ายได้ไหม
ก็โอเคนะ แต่ว่ายัง
อืม
ยังไม่ค่อยตรงกลางเต็มที่ยังเห็นข้างๆอยู่
อืมใช่
ลองเคลียร์ข้างๆเนี่ยประมาณนี้คือ แต่ว่าเราอาจจะต้องเคลียร์พื้นที่โดยรอบอะไรเงี้ยครับ
ใช่
อาโอเค
อืมเราต้องมี
อ่า
อา
พื้นที่นิดนึง
เป็นไงคะคุณครูคะ
อ่า
ไม่ยากเลยค่ะ
อา
สนุกด้วย
<laughs>
<laughs> ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ยินดีครับคุณครู
ค่ะ นี่แหละค่ะยังไงก็ลองเอากลับไปใช้ถ่ายสินค้าของตัวเองที่บ้านได้นะคะหรือว่าใครมีสินค้าอะไรก็ลองใช้วิธีนี้ดูได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ภาคด้วยนะคะ
ค่ะ
ยินดี
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณครู
ะ
แล้วที่สำคัญค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณครูอารยาแล้วก็เอ่อคุณครูไพรัตน์รอดสดใสด้วยที่วันนี้มาพูดคุยกันถึงผลิตภัณฑ์น้ำมันไพลสดในวันนี้นั่นเอง
น้องแพรว
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
และนี่นะคะก็คือผลิตภัณฑ์น้ำมันไพรสดค่ะซึ่งเป็นของดีจากจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองแต่ ONIE ME DEE ของเราไม่ได้มีดีเพียงเท่านี้นะคะครั้งหน้าเราจะพาไปดูผลิตภัณฑ์อะไรและเป็นจังหวัดไหนต้องคอยติดตามค่ะวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ